ครับสวัสดีกล้องใหม่ของมิว
เชี่ยผมซื้อกล้องใหม่มา
ใหม่
take หนึ่ง take สองเอ้ย
เฮ้ย
โม take หนึ่ง take สอง
เอาพี่ขายเลยเหรอ พี่เกมครับอะไรนะพี่
มึงไง
โอ้โห
ทำไมขนาดนี้
อะไรอ่ะพี่
คำนี้
ทำไมถึงได้
มันหยาบ
ไม่ชอบเลยอ่ะ
โอ้โห
วันเกิดมึง
ทำไมถึงได้อยาก
ได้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 เฮีย
กล้องใหม่
เฮ้ยกูซื้อกล้องใหม่เว้ยเจ๋งเปล่า
มึงเดี๋ยวเดี๋ยวกูไปติดต่อพี่
โอเคโอเคโชคดีไว้โชคดี
คือจะชอบไม่ชอบของขวัญยังมีรายได้เสริมของเลโอด้วยเว้ยว่าจะมีตังค์มาคืนกูเมื่อไหร่เว้ย
เหี้ยโคตรแย่
ปกตินี่อาชีพของมึงนี่ทำเป็นพาร์ทไทม์หรือประจำประจำมึง
เนี่ยแม่งกูโคตรง่วงเลย
ก็โอเคเป็นเฮียอะไรเอก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนจะเริ่มอะไรกูอยากจะบอกก่อน
ว่า พี่มึงเล่นเรียนอะไรของมึงเนี่ย
นโปเลียน
มึงพูดเฮียอะไรวะเนี่ย
พูดเหี้ยอะไร
นโปเลียนเป็นเป็นผู้คิดค้น French kiss
เอกมึงแม่งบ้า
เฮียมึงบ้าเอาเฮียเลโอมึงเป็นไร
เฮีย
มึงชักว่าว
เล่นอะไร
เฮียมึงเลโอชักเหรอเฮียมึงทุเรศมากไอ้ควาย
เลโอเลโอ
เลโอเฮ้ยเลโอเป็นไรวะ
เลโอ
เลโอเฮีย
เฮ้ยเฮียทำไมพอแล้ว
เฮ้ยเป็นไรวะเฮียเลโอเฮียเฮียเฮียเลโอเฮียเฮียเลโอโรงพยาบาลก่อนเลโอพาไปโรงพยาบาลเฮียมึงโอ้โหเฮียแม่งเลือด
เชี่ย วันนี้เราผมได้กล้องใหม่มา เราแค่เอากล้องไว้ให้เพื่อนดู มันก็แค่วันเกิดเลโอ เชี่ยแล้วแบบ พอผมรู้ตัวอีกทีอะ แม่งเพื่อนก็เข้าโรงพยาบาล แล้วแบบ อะไรก็ไม่รู้ เราก็ไม่รู้ว่าคือเขาไปไงต่อ ถามหมอหมอแม่งก็ไม่บอกเหี้ยอะไรเลย ให้กูกลับบ้าน หมอหมอบอกอะไรไม่ได้แล้วหมอก็ให้พวกเรากลับ จูเนียร์แม่งก็แบบ เป็นบ้าอะไรไม่รู้อะ นั่นก็แบบบ่นเรื่องเลือดแล้วก็บอกว่าป่วยอีกอะไรไม่รู้คือคือไม่เข้าใจอะ แล้วแบบ เชี่ย ไอ้เหี้ยเอ้ย ไอ้เชี่ย เชี่ย เชี่ยจูเนียร์วะ เฮ้ย
เฮ้ย จูเนียร์ เฮ้ยมึง ไอ้เหี้ยมึงมึงเป็นเหี้ยอะไรเนี่ย
มึงเป็นเหี้ยอะไรวะมึงโง่เหรอวะ
เชี่ยมึงทำอะไรเนี่ยมึงมึงฆ่าเพื่อนเหรอวะ
ไม่ใช่จูเนียร์แล้วไอ้สัส
ไอ้เหี้ยมึง ไอ้เหี้ยมึง
จูเนียร์แล้วมึงยังโง่ดิ
เชี่ยมึงไม่
ไปคุยมึงจะตายแล้วมึง
หาย เหี้ยเอก มึงจะเอาไงต่อ
เหี้ยกูจะรู้ไหมสัตว์
เหี้ยลูกมึงดูสิมึงไอ้เหี้ยมึงไม่กูว่าแม่งเราต้องหนีจากที่นี่ว่ะมึงเราอยู่ไม่ได้แล้วเหี้ยจริงๆเว้ย
กูว่าไปคณะก่อนดีกว่า
เหี้ยไปคณะเหรอวะไปคณะจะทำไงต่อเหี้ยมึงจะหลบที่ไหนฮะ
กูจะรู้ไหมสัตว์มึงก็ไปก่อนวะ
เหี้ย เฮ้ยเหี้ยมึงชิบหายแล้วไอ้เหี้ยมึงไอ้เหี้ยมึง เหี้ย ไอ้เหี้ยแม่ง ไอ้เหี้ยดูเนี่ยมึงตามมาแล้วเหี้ยมึงหนีแล้วไอ้เหี้ยมึงเป็น เหี้ยมึง เหี้ยมันตรงนี้ไฟไว้มึงปิด เหี้ยแล้ว ปิดประตูแล้ว พ่อมึงปิดประตูอะไรเหี้ยมึงทำอะไร เหี้ยมึง เหี้ย ดันได้ก่อนเลย เอาไงต่อดีวะแม่ง ต้องหนีแล้วว่ะ
คณะดิวะไอ้เหี้ย
แม่งมันทางตันมึงต้องขึ้นชั้นสามนะเว้ย
เออ
โอเคไปชั้นสาม โอเค สาม สองหนึ่งไป